สวัสดีค่ะ สวัสดีคนวันเสาร์เราเจอกันอีกแล้ว ดวงรายสัปดาห์ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสี่ เหนื่อยไหม เหนื่อย แต่สำเร็จไหม สำเร็จ คนวันเสาร์กดติดตาม กดแชร์ กดดาว กดหัวใจให้ด้วยก็แล้วกัน ใครที่คิดไม่ตก ต้องคิดต้องตัดสินใจให้ได้ อย่ามัวแต่ลังเลโลเล จงจำคำพูดของอาจารย์ไว้นะอยากมีชีวิตที่ดีอ่ะ อย่ามัวแต่เดินวนรอบวงเวียน อย่ามัวแต่พายเรือวนอยู่ในอ่าง วกไปวนมาดิ้นไม่หลุดกับปัญหา ท้ายที่สุดชีวิตก็อยู่ที่เดิม จะซ้ายคือซ้าย จะขวาจะขวา จะไปหน้าจะถอยหลัง เอายังไงเลือกเอาสักอย่าง ตราบใดที่คนวันเสาร์มัวแต่โลเลและลังเลใจอยู่แบบเนี้ย ชีวิตก็อยู่แค่นี้แหละ การงานอยากจะเปลี่ยนงาน อยากจะย้ายงานย้ายได้ แต่ถ้าใครไม่ไปไหนอยู่ตรงนี้ พิสูจน์ตัวเองค่ะ สัญลักษณ์ของอัศวินขี่ม้าใส่ชุดคลุมสีแดงขี่ม้าขาวคนสรรเสริญแซ่ซ้องเย้ยวเย้ยวเย้ยวยินดีด้วยจ้า ยินดีด้วยจ้า ความหมายไพ่คือการได้รับการยอมรับ คือการได้ชื่นชมความสำเร็จ The World ปิดจ็อบ ปิดโปรเจกต์ได้ การค้าการขายรวยประสบความสำเร็จสมหวังดังใจ มีคนให้เงิน มีคนให้งาน มีคนให้โอกาส ได้รับความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ที่ดี แต่บางคนน่ะ มันมีเงิน มีงาน มีโอกาส แต่ ไม่มั่นใจ จะเลือกดีไหม จะยังไงดี ยังเกิดความโลเล อะไรที่ดีกว่า ตัดสินเลย จะเอายังไง จะไปต่อหรือจะหยุดอยู่ตรงนี้ ถามใจตัวเองให้ดี จริงๆอ่ะ คนวันเสาร์ถ้าเรียนรู้ที่จะปรับตัวนะ อย่างอื่นอาจารย์มองว่าไม่มีปัญหา เพราะว่าการปรับตัวง่ายปรับตัวไวอยู่ที่ไหนก็มีความสุข เพราะฉะนั้นถามใจตัวเองดูนะ ใครจะขายอาหารเครื่องดื่มช่วงนี้ปังปุริเย่นะ ช่วงนี้ใครจะขายกาแฟกาแฟอาหารเครื่องดื่มได้เลยนะ ออนไลน์ก็ถือว่าได้เช่นกัน วันนี้อาจารย์ก็จะบอกว่าสภาพการเงินน่ะ อาจารย์เห็นเงินคนวันเสาร์ก็ดูเป็นเงินหมุนนะ หมุนเงินคล่อง หมุนเงินเก่ง หมุนเงินสนุกสนาน แต่มันไม่เหลือเก็บ โชคลาภก็มีเข้ามา แต่ก็ได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยได้ครึ่งครึ่งกลางๆ วันนี้ก็ เหมือนเดิม ท้าวพญานาคราช เป็นนาคบ่วงบาท เป็นงูกินหาง เป็นนาคสองตัวกินหางกัน สัญลักษณ์ของความรักใคร่กลมเกลียว สัญลักษณ์ของไพ่ที่เกี่ยวข้องกับการมีกินมีใช้ไม่ติดขัดกินไม่หมดไม่อดตาย คนวันเสาร์สำหรับคนที่การเงินแย่ ชักหน้าไม่ถึงหลังแนะนำให้บูชานะ อาจารย์แถมถุงกำมะหยี่ให้ด้วยนะ ร่ำรวยเงินทองมั่งมีสีสุขหน้าเกี้ยวหน้ากระบาด ชุดละหนึ่งเก้าเก้า ค่าส่งสี่สิบ ไม่มีเก็บปลายทางนะอ่ะ ใครพร้อมก็ทักมาได้ ใครไม่พร้อมจะรอสิ้นเดือนรอเงินเดือนออกก็ได้ ส่วนเรื่องของโชคลาภเลขเด่นคือเลขสองกับหก แต่อย่าลืมว่าหกกับเก้ามันปิ้นกันได้นะจ๊ะ มีโอกาสถูกหวยออนไลน์ค่อนข้างโดดเด่นช่วงนี้ เลขเก่าๆอาจจะวนเวียนกลับมาออกอีก การเงินอาจารย์ไม่ห่วง ถึงแม้ว่ารับซ้ายจ่ายขวารับมาจ่ายไป แต่อาจารย์ก็ยังมองว่าคนวันเสาร์ยังอยู่ดีกินดียังมีความสุขอยู่ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่อุดมสมบูรณ์แสดงว่าเงินเนี่ยสบายใจได้สัปดาห์นี้ จะเดือดร้อนยังไงก็ช่าง เดี๋ยวมันจะมีเข้ามาเติม มีกินไม่มีวันหมดไม่อดแน่ๆ แต่อย่าลืมหน้ากระบาดหน้าเกี้ยว ติดตัวไว้พกใส่กระเป๋าตังค์ดีมาก ความรัก คนโสด หนทางพิสูจน์ม้า กาลเวลาพิสูจน์คน คนเราเนี่ยดวงค่อนข้างดีในเรื่องของความรักวันเสาร์นะ จะได้เจอคู่ที่เอื้ออาทรซึ่งกันและกัน บางคนบอกว่าหนูไม่รีบ ดีมากๆ ดีมากๆไม่รีบ ให้เวลาเป็นตัวตัดสิน ให้การกระทำเป็นเครื่องพิสูจน์ แต่มีโอกาสได้เจอคู่ครองที่ดี บางคนคนเก่าๆวนเวียนกลับมา บางคนจับปลาสองมือเลือกเอาก็แล้วกันนะ ส่วนคนที่อยู่ด้วยกันมานานแล้ว มันถึงเวลาที่จะต้องดูแลใส่ใจซึ่งกันและกัน ความรักที่ต่างเอื้อเฟื้อและเอื้ออาทรซึ่งกันและกัน เจอกันคนละครึ่ง ชีวิตจะมีความสุขมากๆ เจอกันคนละครึ่งยืดหยุ่นกัน สุขภาพระมัดระวังน้ำหนักตัวขึ้น เบาหวาน ความดันหัวใจ ระบบไหลเวียนโลหิต หน้ามืดตาลายวิงเวียน เกี่ยวกับของเหลวภายในร่างกาย เติมน้ำมันตะเกียงบำรุงค่าไฟ ไหว้ขอพรพระแม่ลักษมีเสริมดวง ใครสนใจดูดวงส่วนตัว ทักแชทเพจใน Facebook นะคะ ส้มมะพยากรณ์ หนึ่งคำถามเริ่มต้น สามสิบเก้า บาท เป็นแบบพิมพ์ตอบ แต่ถ้าใครจะโทรคุยเริ่มต้น ยี่สิบ นาที สองเก้าเก้า ค่ะ กดติดตามกดแชร์นะคะ สวัสดีค่ะ